สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ AueGoFoward นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถเจ้าตัว Corollar Cross นะครับ Hev Premium นะครับ เครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวรองท็อปของเจ้า Toyota Corolla Cross ที่ขายอยู่ณปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสาม นี้ วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะเดินทางไปส่งมอบที่สกลนครนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำมาให้ดูรถก่อนส่งมอบสั้นๆนะครับรบกวนเวลาผู้ชมนะครับที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วกำลังแบบเฮ้ยอยากได้รถใหม่สักคันหนึ่งนะครับ หาคนดูแลให้นะครับรถใหม่ให้อยู่ก็นะครับ ถ้าไม่มีใครก็นึกถึงผมอู่ Go Forward คนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะดูแลให้ ก็โทรมาติดต่อปรึกษาสอบถามได้นะครับ ก่อนตัดสินใจมาคุยกันก่อน ก็เดี๋ยววันนี้จะพาดูสั้นๆนะครับ รอบคันว่าเจ้าตัวรุ่นรองท็อปเนี่ยนะครับมันมีออปชันอะไรอย่างไรบ้าง และตัวรถนะครับมันมีความสวยงามแบบไหนนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับหรือสี Metallic Stream นะครับตัวนี้เป็นสีที่เข้มกว่าสีบรอนซ์เงินในสีทั่วไปของในรถ Toyota มันจะจะเทาดำก็ไม่ใช่จะสีบรอนซ์เงินจ๋าก็ไม่ใช่นะครับ เพราะมันจะสีจะเข้มๆกว่าสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ แต่เข้มไปไม่ถึงขนาดเทาดำนั่นเอง ตัวนี้เป็นแบบรถยนต์นะครับ Suv C segment นะครับแบบไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์กึ่งผสมน้ำมันและไฟฟ้าทำงานประสานกัน ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตัวนี้นะครับถือว่าประหยัดน้ำมันในยุคที่น้ำมันแพงข้าวยากหมากแพงแบบนี้ ก็หันมาเล่นรถประหยัดน้ำมันกันเยอะแต่ได้เรื่องของ segment ที่เป็นรถที่เป็นรถ Suv นั่งกันได้ ห้า คนแบบสบายๆ และใส่ของด้านหลังได้เยอะนะฮะ และมีเอนหลังได้อีกหนึ่ง step ด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ มันมีอะไรดีบ้างในราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น โอเค เดี๋ยวถ้างั้นไปชมพร้อมๆกันเลยไป สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับกับเจ้า Corollar Cross ตัวรองท็อปนั่นเอง มาเรามาดูกันดีกว่านะครับ เจ้าตัว Corollar Cross เป็นรถยนต์นะครับที่นั่ง ห้า ที่นั่งที่เป็นไฮบริดเป็น Suv แท้ๆ ตัวนี้นะครับได้การออกแบบจาก ที เอ็น จี เอ นะ Toyota New Global Architecture นะครับ ตัวนี้ใช้แพลตฟอร์มนี้ทั่วโลกนะครับ ตัวนี้เป็นรถยนต์ที่ขับดีมากๆขับแล้วจะหลงไหลในสติกเกอร์ Eco ใส่เขียนไว้เลยว่าเป็นรถสมรรถนะสูง และตัวนี้เป็นรถยนต์ลูกผสมระหว่างไฟฟ้าและน้ำมันเบนซินนะครับ เติมได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ นะครับ ไม่ถึง อี แปดสิบห้า นะ ดูด้านหน้าดีกว่านะครับ ตัวกระโปรงหน้านะครับจะลาดเลียดไปเลยนะครับ จะไม่มีตัวปุ่มนะครับไอตัวหมุดฉีดจะอยู่ข้างในซ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบใบตัว bi-beam แอล อี ดี ชุดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี หมดเลย ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ปรับระดับสูงต่ำด้วยนิ้วอยู่ข้างในนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำของโคมไฟได้เมื่อท่านขนของหนักนะครับ ตัวนี้เป็นริ้วสีฟ้าไฮบริดนะครับ โชว์ความเป็นไฮบริดนะครับ ว่าเป็นรถไฟฟ้านะ ตัวนี้นะครับดูกระจังหน้าแล้วก็ดูตาแบชโลโก้ของเขาจะเป็นนี่แบบนี้เลยนะครับ สีฟ้าโลโก้ฟ้าเรืองๆอย่างนี้นั่นก็คือรถไฮยนต์ไฮบริดดูง่ายๆเลย Toyota หรือยี่ห้ออื่นก็ตาม ไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ในรุ่นของรองท็อปนะ ตัวนี้คือรุ่นรองท็อปนะ อ่ะเนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยความหล่อสวยงามมากๆ เดี๋ยวมาดูกันต่อกับเจ้าตัวล้อนะครับ ล้อยางเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นล้อลายปัดแบบ two-tone ดิสเบรกหน้าเนี่ยมีครีบระบายความร้อนด้วยนะครับ และตัวนี้นะครับได้ดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังด้วย ตัวนี้ให้ยางแบบมิชลินนะครับ Primacy นะครับ ตัวอย่างแพงอย่างดีนะฮะ ช่วงล่างหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson strut นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว torsion beam นะครับ เป็นแบบ torsion beam C shape ที่ออกแบบโดย ที เอ็น จี เอ และเป็นตัวที่เกาะถนนหนึบขับง่ายนะครับพวงมาลัยคมนะฮะ ขับดี บังคับรถง่ายมาก เดินทางไกลนี่สนุกจริงๆกับคันนี้นะครับ ผมไปส่งหลายคันละ ตัวนี้นะครับ แพลตฟอร์มตัวรถยาวประมาณ สี่ เมตรสี่นะครับ สี่สี่หกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ถือว่ารถเนี่ยนะครับให้ความสบายได้ดีเลยทีเดียว ตัวนี้มาดูต่อมีอะไรอีกนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างมาให้ด้วย และมีระบบ blind spot monitoring นะครับมาให้ด้วยเห็นไหมตรงนี้เนี่ยฮะก็จะมีเตือนขึ้นมาด้วยทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็เป็น อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert เวลาคุณถอยหลังเนี่ยมันจะเตือนโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับว่ารถด้านหลังคุณวิ่งมาเนี่ยจะผ่านด้านหลังคุณแล้วนะ เพราะว่าคุณถอยหลังอยู่เนี่ยรถที่วิ่งมาความเร็วไม่เกิน หกสิบ นะนะครับมันก็จะตรวจจับได้แล้วก็มีฟ้องขึ้นมาตรงนี้ดีมากๆเลย และตรงนี้ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือ reverse link เวลาสมมุติคุณเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยกระจกจะปรับมุมลงมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะนี่คือความพิเศษของเจ้าตัว Corollar Cross อ่ะตัวนี้ก็ใช้ระบบล้วงเนี่ยอย่างเงี้ยมีกุญแจล้วงมาปุ๊บกุญแจเปิดกดล็อกสัมผัสอย่างเงี้ยกุญแจปิดนะครับก็ใช้ระบบสัมผัสได้ด้วย คันนี้ตกแต่งเสร็จหมดแล้ว ฟิล์มมาหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับ เป็นแบบเซรามิกที่ผมติดให้รถคันนี้เป็นรถลูกค้าผมเองที่เตรียมไปส่งมอบนะครับ ที่เตรียมขับไปส่งมอบ อ่ะ มาดูต่อนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในดูภายนอกก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าสัญลักษณ์ Toyota Corolla Cross ด้วยนะ ตรงนี้สวยนะ เป็นเล่น trim พิเศษนะครับ สวยงามดี แล้วก็ครีบฉลามแบบ shark fin นะฮะ ตัวนี้ก็ติดตัวเบ้ากันรอยนะครับ เป็นแบบ Kevlar ของแท้จาก Toyota นะครับ ดีมากๆ ดูไม่รกและสวยด้วย ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นแบบที่ออกแบบมาพิเศษเป็น torsion beam ก็จริง แต่เป็นแบบ C shape พิเศษได้ความนุ่มนวลและความหนึบ และการออกแบบจาก ที เอ็น จี เอ นะ รถแม่งโคตรหนึบเลยขับรถแล้วแบบสนุกมาก นะครับล้อหลังมีดิสเบรกด้วยนะครับ เท่มากๆ ก็หยุดรถได้มั่นใจนะครับ ตรงนี้มีเล่นลวดลายด้านหลังที่ไฟ Corolla Cross นะครับ ก็ดูสวยมากๆเลยเวลาขับกลางคืนตามเขาก็รู้สึกรถรถมันโดดเด่น ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่ว่าฮาโลเจนก็ดีมันวาบวาบแล้วมันสว่างตัดกับพวก แอล อี ดี ด้านหลังดีนะครับ ด้านหลังก็จะมีแบตไฮบริดเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากด้านข้างๆตัวรถแล้วเนี่ยมิติรถก็จะประมาณนี้นะครับ กระจกกระเจิกเนี่ยใส่คิ้วกันสาดของแท้เรียบร้อยมาอย่างดีนะนะครับ แล้วก็ติดไอ้ชายบันไดมาด้วยนะครับเนี่ย อ่าของแท้ติดสี่ชิ้นเลยนะครับ Corolla Cross อ่ะมาดูด้านหลังต่อนะครับนี่ Corolla Cross นี่เลยคำว่า Cross ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็แบชโลโก้ที่มีสีฟ้าเรืองๆ มีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้นะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะออกแบบดีไซน์แบบเออให้มันดุดันหน่อย มีตัวแบบ rear bumper มาให้นะครับ ซึ่งดูดีแล้วก็มีไฟทับทิมป้องกันรถที่ ขับมาด้านหลังและเวลาเราจอดข้างทางมันก็จะมีไฟตรงนี้แหละครับ สะท้อนกลับไปให้เขา อันนี้มีกล้องหลังนะครับ คันนี้เป็นกล้องหลังไม่ใช่กล้องรอบคันเนาะนะครับอ่ะดูรอบๆตัวรถกันมีฟินคลีบฟินประจำรถ Toyota มีอยู่แล้ว ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ สามสิบห้า ลิตร หรือ สามสิบหก ลิตรนี่แหละนะครับ เติมน้ำมันได้เต็มที่ขนาดนั้นเลย ทีเนี้ยที่เขาไม่ให้เติมถังใหญ่เพราะว่ารถเขาประหยัดน้ำมันด้วยระบบไฮบริดอยู่แล้ว เขาเลยให้เติมอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ลิตรก็วิ่งได้ไกลมากแล้วนะครับ นี่รถความสวยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กับเจ้าตัวพิกัดรถนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ แรงบิดแรงม้าเหลือเฟือครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะนะครับ แรงบิดก็ประมาณเกือบ สองร้อย นิวตันเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าแต่ว่าถ้ารวมกับของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่รวมการทำงานไปแล้ว น่าจะทะลุ สองร้อย นิวตันเมตรนะครับ เพราะเหยียบเนี่ยดึงมากๆเลย ตัวนี้ก็สี Metallic Steam ที่ผมบอกนะ เป็นสีบรอนซ์เงินก็ไม่ใช่ สีเทาดำก็ไม่ใช่ เป็นสีกึ่งๆนะนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ออกมาแล้วสวยมากๆ ลูกค้าเนี่ยนะครับ เลือกสีนี้เพราะว่าลูกค้าชอบภายในดำด้วย แล้วก็ชอบสีข้างนอกเป็นสีบรอนซ์เงินด้วย ก็เลยถูกโฉลกกับลูกค้าไปหมดเลยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคากันนะวันนี้มากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อผม เดี๋ยวไปดูข้างในกันอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจบคลิปนะ โอเคปะ โอเคไปเราเข้ารถกันเลยดีกว่า ก่อนเข้ารถมาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นวัสดุแบบบุนุ่มหมดเลยบุนุ่มหมดเลย อันนี้ก็บุนุ่มนะครับ นุ่มมันนุ่มมากๆ มันไม่ใช่นุ่มธรรมดา แต่อันนี้บุนุ่มนะครับเนี่ยบุนุ่มมาอย่างดีเลย ตัวนี้ก็จะมีระบบ ปรับเป็นออโต้ ตรงนี้สามารถกดล็อกเป็นออโต้ แล้วก็กระจกพับได้ ตัวนี้ก็กดล็อกปลดล็อกนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นกระจกนะครับออโต้นะครับ แล้วก็เป็นกระจกไม่ออโต้สามบาน นอกนั้นธรรมดาออโต้หนึ่งบานนะครับ ตัวนี้มีเบาะไฟฟ้าให้ปรับแปดทิศทางนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางเฉพาะผู้ขับขี่และเบาะหนังนะครับ เป็นหนังนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็มีฉลุรูตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะแข็งดูแข็งแรงดีนะครับ จับดูแล้ว touching ดีมาก แต่ตัวนี้ก็จะนุ่มกว่าตรงนี้นะครับแน่ คือผมรู้สึกว่าเบาะเขาดูแข็งแรงมากเลยนะของตัวตัว Corolla Cross เนี่ยอ่าเรามาดูครับพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบบุนุ่มหมดเลยนะครับ เป็นแบบหนังนุ่มเลย แล้วก็ตัวนี้อันนี้ไม่นุ่ม อันนี้ก็ไม่นุ่ม ตรงนี้ตรงนี้นุ่มไหมไม่นุ่มนะครับ แต่ฝั่งนู้นนุ่มนะครับอ่า ตรงนี้นุ่มไหมไม่นุ่มเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะแข็งๆนะครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปนั่งดูข้างในอีกนิดนึง ตัวนี้นะครับเป็นแบบเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะที่เป็นแบบว่าระบบเกียร์ไฟฟ้า แล้วก็จะมีระบบ อี วี นะครับอ่าที่ถ้าเราขับรถไประยะหนึ่งแล้วมันชาร์จแบตนะครับแบตเตอรี่เต็มระดับหนึ่งแล้วก็สามารถวิ่งเป็นไฟฟ้าเพียวๆได้อยู่อ่าช่วงหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ Traction Control วี เอส ซี อันนี้ Drive Mode นะครับ กดปรับไปก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ ส่วนตัวนี้ก็จะวางของวางอะไรได้และมีไฟด้วย แอร์จะเป็นออโต้นะครับ และก็ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวา Dual นะฮะ เห็นไหมครับว่า Dual ถ้าเรากด Dual ออกแล้วเราปรับตรงนี้ฝั่งเดียวเห็นไหมมันจะกลายเป็นแอร์เท่ากันไปหมดเลยนะครับ ก็คือทั้งคัน แต่ถ้าเกิดมีการปรับตรงนี้แยกปุ๊บเป็น Dual ทันทีนะครับ มีโหมด Eco ด้วยนะครับทำให้เราแบบสามารถประหยัดมากกว่าเดิมได้ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่การขับขี่ว่าคนขับร้อนไหมนะครับ หน้าจอนะครับแบบ เก้า นิ้วนะครับ ภาพชัดโคตรๆเลยนะครับ ภาพชัดโคตรๆแล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ และมีระบบ T-Connect ให้ใช้ฟรี หนึ่ง ปี สามารถค้นหารถ ดูพิกัดรถ ดู ข้อมูลตัวรถยนต์ได้ทั้งหมดเลยว่านะครับตัวรถเนี่ยวิ่งไปกี่กิโลรถสตาร์ทอยู่ไหมจอดตรงไหนแบบเรียลไทม์นะฮะ ผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect Toyota Connect ของเรา และสามารถนะครับใส่รถได้ถึง ห้า คันในแอปเดียว โอ้โห ใครจะว่าซื้อทีเดียว ห้า คันใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้หน้าจอแบบ เจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอตัวหน้าปัดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็จะมีบอก indicator ของตัวการชาร์จ การขับขี่ว่าคุณเร่งอยู่ คุณชาร์จอยู่ นู่นนั่นนี่ ความเร็ว จะไม่มีวัดรอบนะ ถ้าเป็นตัวรถไฮบริดนะครับ จะมีแค่ความเร็ว แล้วก็ตัว indicator ตัวนี้จะวิ่งตลอดเวลา ถ้าเราเบรกเร่งอะไรอย่างนี้มันก็จะขึ้นชาร์จขึ้นอะไรก็ว่าไป น้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อนนู่นนั่นนี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ควบคุมนะครับ เรื่องของอ Cruise Control ตัวนี้จะเป็น Cruise Control ธรรมดา ไม่ใช่ Cruise Control แบบเรดาร์ที่มีแปรผันตามคันหน้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเอาไว้นะครับใช้กับเครื่องเสียงเนาะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบไฟมีอัตโนมัตินะครับ ไฟออโต้สามารถเปิดตั้งออโต้ได้มีไฟตัดหมอกมีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะฮะอ่าโอเคไหม ที่เปิดนะครับฝาท้ายอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับระดับไฟหน้านะครับ มาดูต่อ ตัวนี้เก๊นะครับเป็นแบบ soft touch ด้วยนะครับ soft open นะเปิดเห็นไหมมาเบาๆเลยนะครับ นี่ขนาดใส่ของหนักๆหน่อยก็ยังออกมาเบาๆไม่กระแทกขาแตก <laughs> อ่ะโอเค ตัวนี้นุ่มครับนี่ตรงนี้นุ่ม อันนี้ไม่นุ่ม อันนี้แข็ง อันนี้นุ่มนะครับอ่ะอันนี้ไฟนะครับผ่าหมากนะครับอยู่ตรงนี้นะอ่ะนี้ติดฟิล์มแบบ สี่สิบ หกสิบ รอบคันนะครับ แล้วก็ติดกล้องบันทึกการขี่ที่ไม่มีแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวระเบิด อันนี้ติดให้อย่างดีอย่างแพงเลยนะครับ ติดหน้าและหลังให้เลยตัวนี้นะครับอ่าและตัวนี้จะตัดแสงแบบมือไม่มีออโต้นะ อันนี้ไฟ map อันนี้ไฟ เปิดกระจกนี่นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งคนขับและคนนั่งเลย บ้านด้านบนนะครับบุเป็นสีดำนะครับ ให้ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดูรักษาง่าย อ่ะที่วางแก้วน้ำแล้วก็ตัวนี้ที่ผมชอบเลย นุ่มมาก soft touch เปิดมานี่มันจะมีที่เสียบใส่ช่องนะครับ ยู เอส บี ไอตัว ต่อ สิบสอง โวลต์อีกอันนึงใส่ของได้แล้วก็ที่สำคัญคือมันเลื่อนออกมาวางได้นี่แต่ก็นุ่มด้วยนะครับ นุ่มและดูแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกันดีกว่า ไปดูกันว่าข้างหลังนะครับ มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตรงนี้บุนุ่มครับเหมือนด้านหน้าเลย อันนี้ก็นุ่มครับอ่าดูดีดีมากๆนะครับ จัดมาให้แบบนี้ ส่วนเบาะนี้นะครับสามารถปรับเอนเข้าไปนะครับ ได้อีกหนึ่งระดับนะครับ นี่ประมาณ หก องศานะครับ ก็จะทำให้คุณนั่งสบายมากขึ้นเนี่ย อันนี้แบบธรรมดาใช่ไหม ส่วนตัวนี้แบบนั่งแบบกึ่งๆนอนสบายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังแล้วก็ฉลุรูกลาง อันนี้หัวหมอนนะครับมีให้ สามตำแหน่ง ไอโซฟิก นะครับมีติดตั้งได้ สองตำแหน่งเลย แล้วก็มีที่วางพักแขน บวกใส่แก้วน้ำใส่ของได้ด้วยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังต่อมีช่องแอร์หลังด้วยนี่ ช่องแอร์หลังแล้วก็มีตัวที่ชาร์จนะครับอยู่ด้านล่างที่ชาร์จอ่า สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองจุดเลยซึ่งดีมากๆนะครับตอบโจทย์มากๆกันนะวันนี้นี่ตรงนี้ให้ไปดูตรงนี้ครับ ที่ใส่แก้วน้ำนะครับนี่มีให้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ลำโพงอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับก็เนี่ยปิดเข้ามาตรงนี้บุนุ่มเนี่ยวางแขนพอดีมากๆนะครับ วางแขนอีกฝั่งก็พอดีเหมือนกันนะฮะนี่สบายมากๆเลยนะครับ โอ้เจ๋งเจ๋งด้านหลังนะครับมี ตัวที่ใส่อะไรนะเอกสารด้วยนะครับนี่ ที่ใส่อ่ะตัวอันนี้ด้านนี้มีขอโทษขอโทษ <laughs> ด้านนี้ไม่มี มีด้านเดียวมีด้านเดียวด้านซ้ายนะครับใส่เอกสารได้แค่ด้านเดียว อ่ะมีไฟแมปกลางให้ด้วยไฟแมปกลางมีให้ด้วยนะครับมีให้ด้วย ที่จับยึดศาสดาเนี่ยติดใจยึดเหนี่ยวให้เรามีสี่ฝั่งเลยนะครับมีสี่ฝั่งเลยนะครับอ่ะกล้องด้านหลังเห็นไหมครับมันจะมีกล้องหลังอยู่ด้านนู้นอ่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ อืมประมาณนี้นั่งสบายเลยทีเดียวเนี่ยผมนั่งแบบปรับเอนนะครับแบบปรับเอนอ่ะดูด้วยกันเนี่ยผมนั่งแบบปรับเอน นั่งสบายเลยทีเดียวอ้าวลืมเปิดไฟเปิดไฟนิดนึง <laughs> เนี่ยครับนั่งสบายเลยทีเดียวนะฮะเออเนี่ยอารมณ์บรรยากาศภายในจะประมาณนี้อ่ะลองดูด้วยกันนะครับ นี่ โอ้บอกเลยว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยดูดีหรูหราไฮโซนะครับพาไปดูด้านหลังที่สุดท้ายแล้วไป นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังนิดนึง เวลาเปิดนะครับสามารถเปิดแบบเตะได้ด้วยนะเตะด้านล่างเนี่ยคลิก activate ได้ด้วย นี่ใส่ของได้โคตรเยอะนะครับใส่ของได้โคตรเยอะที่สำคัญมีตรงนี้มาให้นะครับนี่ตรงนี้มีมาให้สามารถถอดออกได้ด้วยนะถ้าคุณจะใส่ของใหญ่อันนี้คุณสามารถปิดตรงนี้ได้นี่ปิดไว้ไม่เห็นนะครับนี่มีไฟด้วยเห็นไหมมีไฟอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เบาะสามารถปรับพับนะครับสี่สิบแบบหกสิบได้นะครับคุณก็สามารถนะครับเลื่อนปิดเก็บอย่างนี้ได้ด้วยนะครับใส่ของได้เยอะมากนะครับในตรงนี้ถ้าปรับไปอีกนู่นก็เป็นพันลิตรเลยเยอะมากๆนะครับมีตัวปุ่มนะครับสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับจะมีวิธีบอกปรับระดับตัวไอ้ประตูได้นะครับว่าสูงต่ำนะครับว่าคุณเป็นคนเตี้ยคนสูงสามารถปรับให้มัน adjust ให้มันจำได้แล้วก็กดปิดพร้อมล็อกตรงนี้ต้องเอากุญแจออกมาก่อนนะถ้าไม่เอากุญแจออกมามันไม่ให้กดนะครับมันจะไม่ลงให้เพราะมันยังถือว่า detect ว่ากุญแจอยู่ในรถก็ดีครับป้องกันไม่ให้มันล็อกแล้วก็กุญแจอยู่ในรถไม่งั้นซวยนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ต้องเตรียมไปส่งมอบแล้วนะครับก็ ฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจ Toyota Corolla Cross เป็นรถที่สมรรถนะสูงนะครับผมบอกก่อนรถสมรรถนะสูงไม่ใช่รถที่แบบ เอ่ออีโคคาร์ธรรมดาหรือรถ segment ธรรมดาทั่วไปเป็นรถที่กึ่งสปอร์ตแล้วนะครับขับดีมากๆผมบอกเลยว่าเยี่ยมสุดๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมีรับประกันระบบไฮบริดห้าปีและแบตเตอรี่นะครับสิบปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ยาวๆเลยนะครับเรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องไปกลัวนะไม่ต้องกลัวเหมือนเรื่องพวกรถไฟฟ้าที่มีข่าวอะไรเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ที่ผลิตในประเทศไทยก็ประมาณ สี่ห้า หมื่นเท่านั้นนะครับลูกใหม่นะแต่ปกติเรามีรับประกันสิบปีแล้วขับไปเลยครับไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดมันมีอะไรจริงๆแล้วเราลืมเคลมเกินสิบปีมันซ่อมเป็นเซลล์เซลล์ได้เซลล์ละ สองพัน กว่าบาทเองโมดูลนะครับมันมีประมาณแบบร้อยกว่าโมดูลหรือหกสิบแปดโมดูลเราก็มาโมดูลที่ห้าสิบเนี่ยมาซ่อมก็ได้สมมติถ้ามันเสียตรงนั้นซ่อมประมาณ สองพัน กว่าบาทก็จบนะครับซึ่งไม่ต้องกลัวเรื่อง maintenance เลยแล้วการดูแลรักษาขับเหมือนรถเบนซินเลยครับไปให้เข้าศูนย์ให้อะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลปกตินะครับเสียมากกว่าเบนซินเนี่ยแค่บางช่วงระยะและนิดเดียวด้วยนะครับผมบอกเลยว่าขับไปเลยขับสบายๆราคาแค่ล้านต้นๆคุณได้รถที่มันฐานะสเปคสูงขนาดนี้นะครับถือว่าโคตรคุ้มแล้วโอเควันนี้ผมขอฝากลาแค่นี้เดี๋ยวเขาจะปิดสต็อกแล้วผมมาขอถ่ายคลิปไปก่อนโอเคไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปคันต่อไปผมจะส่งมอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะขยันทำคลิปให้ทุกคนนะครับเอาไว้ดูเป็นวิทยาทานเผื่อใครกำลังอยากจอดรถก็ปรึกษาผมได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปส่งมอบถึงบ้านได้เลยนะครับอ่าโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมไปส่งมอบพรุ่งนี้ตีห้านะครับต้องออกเดินทางไปสกลโอเคถ้างั้นก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่ลืมเวลาคลิปผมมาโอเคบ๊ายบายวันนี้สวัสดีครับ